ครับวันนี้เอาบุญมาฝากนะครับผมว่าจะมาเป็นประธานฮ่างได้นะครับสิ่งแรกก็คือเราต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะครับขยันทำงานรวยแน่นอนแต่สิ่งที่มาคู่กันก็คือ สายมูครับหลายคนไม่รู้นะครับว่าประธานฮ่างนี่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเจริญนะครับฐานะยุตโตนะครับ หรือพระครูพิพัฒน์วิทยาคมนะครับวัดโนนสว่าง อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับมีครูบาอาจารย์คนเดียวกันกับลำเพลินวงศกรนะครับผมนี่ในที่แขนผมก็ฝังตะกรุดพระอาจารย์นะครับ ทุกครั้งที่ผมประสบผลสำเร็จผมก็จะกลับมากราบอาจารย์รอบนี้เหมือนกันนะครับรอบนี้ผมมาบูชานะครับพระรุ่นฉลองวิหารนะครับตอนนี้ยังไม่ปล่อยนะครับอยู่ในช่วงที่รับเปิดจองนะครับใครจองก่อนก็ได้ก่อนนะครับจะมีเนื้อเงินลงยาแดงลงยาเขียวนะครับส่วนเนื้อทองแดงเถื่อนกับเนื้อทองแดงสตินยังเหลือนะครับพี่น้องรายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะให้ดูนะครับรีบจองตัวนี้ก่อนที่จะหมดนะครับผม คนเรานะมันต้องควบคู่เนาะพี่น้องเนาะสายมูเตลูแล้วก็ มูอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องลงมือทำด้วยนะครับ ประธานฮ่างนะครับเต็มตัวมีแต่เคารพพระตะกงตะกรุดพี่น้องอยากมีครูบาอาจารย์นะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ผมแนะนำให้ กราบหลวงพ่อเจริญธนยุตโตนะครับที่หนองวัวซอพี่น้องเอาบูชาได้เลยพี่น้องเด้อ นะครับ